สวัสดีครับ แอดช้านะครับ Motorbike GURU Thailand by เช็คราคานะครับ วันนี้ผมมีโอกาสได้ทดสอบนะครับหลังจากงานเปิดตัวเมื่อวานวันนี้เขาให้ขี่ประมาณครึ่งเช้าก็ประมาณ สี่สิบ กว่ากิโลด้วยนี่ครับ เจ้า New Forza ตัวใหม่ ซึ่งใหม่ยังไงเดี๋ยวเราตามไปดูกันครับ นี่ครับ คันที่ผมขี่มานะครับ แล้วก็มีกลุ่มพี่ๆสื่อหลายๆท่านก็ขี่กันมาร่วม สิบ ห้าสิบ เออ สิบแปด คันเนี่ย แต่ผมอะ จองไม่ทันได้เลยเลยได้สีดำ พี่ๆสีเทาสีแดงได้ไปหมดแล้ว เอาเป็นว่ามาดูก่อน อะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง บอกก่อนเลยครับ เครื่องยนต์กับระบบทั่วๆไปของเขาเรียกว่าระบบพื้นฐานเนี่ยเหมือนกับรุ่นเก่านั่นแหละ แต่เขามีการปรับโฉมเล็กน้อยเช่นเนี่ยไฟหน้าเนี่ยเดิมเขาจะเป็นแบบ ชิดๆกันมันเหมือนเป็นแบบ โคมทั้งโคมอ่ะมันเป็นอันเดียวกัน เขาแยกเป็นสอง สองตาสองฝั่ง คือจะทำให้เหมือนกับในรุ่นเริ่มต้นของ Forza รุ่นแรกในรุ่นเก่าๆที่เราจะเคยคุ้นตาคันที่คันใหญ่ๆเหมือนฉลามอ่ะ อ่าเขาจะแบบเนี่ยแยกออกมาให้มันดูเปลี่ยนแปลงนิดนึง แล้วก็ทรงนะ ทรงของตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเล็กน้อยนะ ต้องต้องเล่น photo hunt นิดนึง แต่ว่าเขาก็มีเปลี่ยน แล้วก็อาชิวไฟฟ้ายังมีอยู่ ก็เหมือนเดิมครับ ก็เป็นชิวไฟฟ้า เอาเปิดก่อน สวิตช์กุญแจเป็น smart key เหมือนเดิม ก็กดได้เหมือนเดิมนี่ เป็นชิวไฟฟ้าเลื่อนได้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตร เอ้ย มิลลิเมตร นี่ แล้วก็คันนี้เป็นคันที่มี Roadsync ก็คือเชื่อมต่อระบบบลูทูธโทรศัพท์ต่างๆได้ด้วยนะครับ ถัดมาก็คือเขาบอกว่าหน้าจอเนี่ยตรงสองฝั่งซ้ายเนี่ยเหมือนเดิม แต่ว่าตรงกลางเนี่ยเขาเปลี่ยนหน้าจอให้ใหญ่ขึ้น แล้วก็มีการบอกอะไรที่ชัดเจนขึ้น ซึ่ง ปุ่มที่ใช้ควบคุมอยู่ฝั่งนี้ทั้งหมดนะครับ ก็คือ Info A Info A เนี่ยก็คือ เขาก็จะเปลี่ยนในเรื่องของ Trip A Trip B แล้วก็มี Average ครับ เอ้ย Average นะครับ ก็คือ ยี่สิบสามจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตร เมื่อกี้ขับมานะครับ ชิวๆบิดบ้างแซงบ้างทั่วๆไป อ่า แล้วก็ถัดมาปุ่มข้างล่างก็จะเป็น Info B Info B Info B เนี่ยคือมันเป็นช่องข้างล่าง ถ้าสังเกตเห็นว่าเนี่ย มันจะเปลี่ยน total แบบกิโลเมตรรวมที่วิ่งมา แล้วก็ อ่า range ที่เหลือน้ำมันในถังที่วิ่งได้เหลือเท่าไหร่ก็ตอนนี้เหลือครึ่งถังก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบแปดกิโลนะครับ อุณหภูมิแบตเตอรี่มีหมดนะครับ ระบบโชว์ต่างๆมีหมด ก็คือเหมือนเดิมไม่ได้แตกต่างจากรุ่นก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งตัวนี้อย่างที่บอกเขาปรับระบบ ไฟหน้าใหม่ แล้วก็ เครื่องยนต์ต่างใหม่ แล้วก็เครื่องยนต์ต่างเดิม อ่า แล้วก็มีการออกแบบดีไซน์เล็กน้อยให้มัน ดูแปลกตาไปล้อสีทอง โลโก้สีทอง ไฟท้าย อ่า ไฟท้ายเปลี่ยนทรงใหม่ ไฟท้ายจะเป็นทรงอย่างนี้แหละ จากเดิมนะถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็นตัวตัวคล้ายๆตัว X อะไรประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นทรงนี้แหละ คือมีการเปลี่ยนแปลงประมาณนี้ครับ นอกนั้นระบบทุกอย่างเนี่ยยังเหมือนเดิมกับตัวก่อนหน้านี้ แล้วก็ฟังก์ชันที่น่าสนใจก็อย่างเช่นระบบกุญแจเขา ซึ่งก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่ดีนะครับ แล้วก็เบาะสามารถที่จะเปลี่ยนใส่หมวกกันน็อกได้เต็มใบ เดี๋ยวเปิดให้ดู อ่า มาแล้วนี่ครับก็ ใส่ได้เต็มใบนี่เขามีหมวกกันน็อก ลาย Forza สามห้าศูนย์ด้วย ใส่ปรับได้เรียบร้อยก็คือใส่เต็มใบได้หนึ่งใบแน่ๆแล้วครึ่งใบอีกนั่นซ้อนกันไปก็เป็นรีวิวคร่าวนะครับหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเก้านะครับในรุ่นเริ่มต้นก็คือไม่มี Roadsync คือรุ่นธรรมดาที่ไม่มีไอ้ปุ่มตรงแฮนด์เนี่ยแล้วก็อีกรุ่นที่มี Roadsync ตรงเนี้ยก็ หนึ่งแปดหนึ่งซึ่งถือว่าไม่ได้แพงมากแต่ว่าถ้าคนที่ไม่ชอบไม่ได้อยากจะใช้ระบบตรงนี้มากนักหรือมีบลูทูธปกติที่ต่อกับมือถือกับหมวกกันน็อกอยู่แล้วก็อาจจะไม่จำเป็นต้องซื้อรุ่นนี้ก็ได้ซื้อรุ่นเริ่มต้นก็พอแต่ถ้าคนคิดว่าตรงนี้สะดวกของคุณในการใช้งานต่างๆก็ซื้อเพิ่มตังค์นิดเดียวเองซึ่งถือว่าผมว่ามันก็เป็น option ที่มีดีกว่าไม่มีแหละนอกจากนี้นะครับถ้าใครยังไม่สะใจนะครับจะมีชุดแต่งพิเศษเพิ่มมาให้สองรุ่นด้วยกันนะครับนั่นก็คือ Forza Nitro Neo นะครับราคา สองแสนสองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย นะครับและอีกรุ่นหนึ่งเป็นชุดแต่งของ Yoshimura ก็คือราคาเนี่ยก็จะ soft ลงมาหน่อยคือ สองแสนหกพัน แล้วก็เก้าร้อยนะครับเลือกได้ตามใจชอบนะครับก็นี่คือเป็นทั้งหมดของ Forza ใหม่นะครับสามร้อยห้าสิบ ซีซี ตัวใหม่ขี่มันสนุกบิดติดมือนะครับสำหรับวันนี้อาช้างไปก่อนสวัสดีครับ